อันนี้มันชุดแรกเอามา อ่าช่วงกำลังเอามาอบไข่อยู่มัน พอมันจะถึงกำหนดแล้วมันมีสวนข้างๆเพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ไข่มันก็เลยฝ่อ ไข่มันก็เลย ก็เลย บ่แตกบ่ฟักโตให้ครับ
โอ้
นี่ครับ
อันนี้เพิ่นฟ้อบ่เพิ่นเป็นลักษณะนี้
แม่นครับ ฝ่อเน่าเบิดครับพวกนี้ ก็คือเราหักออกก็คือบ่มีแล้วครับ จะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้
อันนี้คือไข่ฝ่อ
เบื้องเนี่ยครับพี่น้องครับ
พวกนี้ก็คือบ่ออกแล้วครับ <laughs> มันเลยกำหนดมันมาโดนแล้วเป็นสิบกว่ามื้อแล้วครับ อันนี้ก็คือต้องต้องถิ่มอย่างเดียวครับ
ได้นะ
สำหรับคนที่มักของถูก อ่า พยายามเช็คดีๆครับ ผมผมโดนมาแล้ว ขีดละแปดร้อยแถมมุ้งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งผืน ผมเจอมาแล้วครับ คือไข่เฮาสั่งมาได้แค่ ศูนย์จุดสาม กรัมครับ
เฉพาะไข่ ศูนย์จุดสาม
แม่นครับ มันก็คือ ด้วยความสงสัยก็คือว่าเฮ้ยมันคือน้อยแท้อยู่ในกล่องเฮาก็เลยเอาออกมา ชั่งกิโลเบิ่ง มันได้แค่ ศูนย์จุดสาม แล้วไข่ที่ออกมาคือมันบ่ได้เป็นไข่ที่แข็งแรงครับ มันเป็นไข่ที่มันฝ่อ มันฝ่อแน่ มันเป็นไข่เก่าแน่ครับ ที่เจอ
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะมีภาพพี่น้องมาเบิ่งนะครับฟาร์มตั๊กแตนอีกฟาร์มหนึ่ง นะครับพี่น้องครับเป็นวัยรุ่นนะครับที่ผันตัวมาเลี้ยงตั๊กแตน นะครับผมเฮ็ดกะสิมีรูปแบบที่แตกต่างนะครับผมพิกัดฟาร์มนะครับบ้านโคกลาตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับเป็นฟาร์มของน้องต๋อง เรื่องรายละเอียดต่างๆสิเป็นจังใด นะครับมีข้อแตกต่างกับฟาร์มอื่นจังใดสิพาพี่น้องไปเว้าจาสอบถามกับน้องต๋องนะครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับน้องต๋องนะครับต๋องครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับครับ
อันนี้เป็นตั๊กแตนแนวใดก็ครับเนี่ย
อันนี้เป็นตั๊กแตนปาทังก้าครับ ที่อ่าเขากำลังฮิตเลี้ยงกันอยู่อะครับ
ปาทังก้าโมจีนไข่นี่แม่นบ่
ครับผม
เลี้ยงมาโดนปานใดแล้วตองครับ
อ่าอันนี้ผมเพิ่งอ่าเริ่มเลี้ยงครับ เริ่มเพิ่งหัดศึกษา อันนี้ได้คอกนี้ได้สามสิบสองมื้อครับ
เดือน
อ่าเดือนเดือนซ้ำเดือนหนึงครับสามสิบสองมื้อ
ก็วางไข่แล้วเนาะ
ครับผมวางไข่
แรกเริ่มเดิมที่นี่คิดจังไดคือคิดว่าสิมาเลี้ยงตั๊กแตนครับผม
อืมก็ เห็นเห็นเขาเลี้ยงโดยปกติแล้วเจ้าของเป็นคนมักกินตั๊กแตนอยู่แล้วก็เลยอยากลองเลี้ยงไว้กินเบิ่งครับ อ่าเทิงทางพ่อทางแม่ก็อยากให้ลองเลี้ยงเบิ่งเผื่อได้มันมีรายได้เสริมครับ
อืม
<chuckles>
ปกติแล้วได้ยินว่าตองก็เฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพพุ่นละเนาะ
ครับผม
ทางชลบุรีบ่แม่นบ่
อ่าอยู่ปราจีนครับ
อยู่ปราจีนเนาะ
ครับผม
นะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จริงแล้วนะครับพี่น้องครับน้องตองมีอ่าสวนมีอย่างอีกหลายแนวนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปมีโอกาสจะพาพี่น้องมาถ่ายทอดนะครับแล้วก็กลับมาดูแลทางบ้าน
ครับผม กลับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนช่วยพ่อกับแม่อยู่บ้านครับ
แล้ววันนี้ก็เลยคิดว่าตั๊กแตนเป็นอาชีพเสริม
ก็ ครับผม ก็เลยลองหาอาชีพเสริมเบิ่ง
ได้ไปศึกษาข้อมูลมาครับ
ศึกษาครับผม อ่า ไปเบิ่งจากฟาร์มใหญ่แหน่ เบิ่งตาม YouTube เบิ่งตาม Facebook แหน่ครับ
โอ้ซุมือเนาะครูบาอาจารย์
ครับ <laughs>
YouTube Google นั่นบ่ เป็นจังซั่น
อาจารย์ อาจารย์กูครับ อาจารย์กู <chuckles>
เบิ่งบัดนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับต้องเบิ่งวิธีการเฮ็ดคลองน้ำเด้อพี่น้องนี่
ครับผม ขุดคลองกันมดครับ
ไปได้ไปได้ความคิดนี่มาแต่ไส
<laughs> คิดว่ามัน มันน่าจะถาวรกว่า เพราะว่าปกติผมไปเห็นฟาร์มอื่นก็คือเพิ่นจะบ่ได้ขุดคลองครับ แต่มัน เพิ่นจะใช้แบบว่าน้ำ อ่า หน่อไม้ดองแหน่ ใส่ผงซักผ้าแหน่ โรยจั่งซี้ก็คือ พอพวกนั้นก็คือแป๊บเดียวมัน อ่า
มันสิระเหย
มัน มันเบิดอายุเร็วอะครับ แป๊บเดียวก็ต้องได้เอามาโรยใหม่ ผมก็เลยว่าถ้าเกิดผมขุดร่อง คลองน้ำแบบเนี้ย มันจะถาวรกว่า
แล้วบาดนี้คอกอื่นเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเบิ่งฐานนะครับคอกอื่นก็เจ้าสิเฮ็ดเป็นขาขึ้นมา
ครับผม
แต่ว่าของน้องตองนี่เฮ็ดใส่พื้นเลย
<chuckles> ติด ติดพื้นไปเลยครับ <chuckles> ถ้า
เฮ็ดติดพื้น
ถ้าเฮ็ดเป็น ถ้า ถ้าเฮ็ดยกพื้นก็คือถ้าเกิดคอกใหญ่จั่งซี้ก็คือมันใช้เวลาโดนน่ะครับ ผม
อ๋อ
ผมมองว่าถ้าเฮ็ดลงพื้นจั่งซี้มัน อ่า มันรวดเร็วกว่าครับ
เอาจังซี่เฮาขุดคลองนี่ถือว่าเป็นการป้องกันมดแม่นบ่
แม่นครับ
คลองนี่ป้องกันมดป้องกันแมงถึงสิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งสำคัญเลยล่ะครับ <chuckles>
ทั้งหลายนะครับพี่น้องครับไปเห็นฟาร์มอื่นก็เจ้าเสียดแบบว่าเฮ็ดยกขาแค่เฮ็ดหยังขึ้นมาแต่อันนี้น้องตองเฮ็ดกับพื้นแล้วก็ข้างๆเอาดินถมพร้อมเด้พี่น้องเบิ่ง
ครับผม กัน กันไว้เบิดทุกอย่าง
ไปได้สูตรมาแต่ไสเอาคือว่าคิดว่า
แต่ว่า อันนี้ อันนี้คิดเอาครับ แต่ว่าถ้าเป็นโรงพวกนี้ของผมนี่ก็คือ ถ้าเกิดผมเอาดินออกก็คือผมสามารถยกโรงนี้ย้ายไปได้เลย โรงนี้ครับ ผมบ่ได้ฝัง
โอ้ลงนี่บ่ได้ฝังมันดอก
บ่ได้ฝังครับ
แต่แต่ว่าอันนี้เด้
อันนี้ก็คือ อันนี้ผมเป็นฝัง ฝังเสาติดดินไปเลยครับ ฝังดินไปเลย
ก็ได้คือกันแม่นบ่
คือกันครับผม
ข้างในเฮาได้เอาอีหยังปูอีกบ่ครับ
ก็แค่เป็นผ้าเขียวนี่นะครับ เอ๊ย ผ้า ผ้ายาง ผ้ายางรองพื้นนี่แหละครับ
โอ้ผ้าคือเฮาเฮ็ดผ้าอันเนี่ยผ้ากันน้ำเนี่ย
แม่นครับผ้านี่แหละครับ อันนี้เศษเศษมันผมก็เลยมาเฮ็ดคลองน้ำครับ
ผ้าดำๆนี่เนาะ อ๋อ คิดว่าเฮ็ดจังซี่มดเพิ่นสิบ่ได้เข้าไปกินวันเถาะ
ครับผม น่าจะ น่าจะแบบว่าถาวรกว่าพวก อ่า ใช้พวกผงซักฟอก พวกน้ำหน่อไม้ส้ม พวกหยังนี่นะครับ
แล้วบัดนี้วิธีการพี่น้องเบิ่งนะครับอยากให้เบิ่งข้อแตกต่างกับฟาร์มอื่นนะครับน้องเพิ่นสิเอาอันนี้เป็นผ้าอ่าพลาสติกเลยเด้อพี่น้องครับลมบ่สามารถเข้าได้นะครับอันนี้เป็นพลาสติกเลยข้างในจะเป็นมุ้งเขียวแบบนี้นะครับในส่วนที่เราเห็นนะครับตรงมุ้งเขียวนี่สิมีเฉพาะช่วงประตูข้างรอบๆทั้งนั้นสิปิดหมดเลยลมสิเข้าได้ซ้ำนี่แม่นบ่ตองเนี่ย
อ่า บ่ครับ มัน มันจะมีเป็นสองชั้นครับ ข้างในก็เป็นผ้าเขียวคือกันครับ อันนี้ก็คือผมกันฝน
กันฝน
กันฝนครับ มี มีผ้าเขียวคือกันครับ
แล้วลมมันเข้าทางใดคือเข้าหูเดียวนี่
เข้ารูเดียวครับ ปกติผมจะเปิดพู้นครับ ข้างทางพู้น
อ๋อ
ข้าง ข้างทางหลังครับ เปิดระบายให้มัน เวลาลมมาให้มัน มัน ลมมันโกกออกมาทางพี้ครับ
โอ้ยแต่เบิ่งเป็นแต่เพิ่นหาลังคนว่าอั่นใส่ขนาดใส่มุ้งนะครับพี่น้องครับยังใส่ตาสามสิบสองแต่นี่น้องตองบ่ต้องดักเอาผ้าเขียวด่างเขียวนี่เลยแล้วก็นี่นะครับมีผ้าปิดแบบนี้
ครับผม อันนี้โรง พวกโรงหลังหลังผมจะเฮ็ดเป็นโรงระบายแบบนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้คือเอาไว้ระบายตอนตัวน้อยมันครับ เวลามันร้อน เดี๋ยวมันตายครับ มันต้องเปิดระบาย <chuckles>
โอ้เฮ็ดเข้าท่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นคลองแม่เนาะ
ครับผม
<laughs> โอ้นี่แหละครับคนเฮาความคิดอาจต่างมุมนะครับเบิ่งแต่ละฟาร์มแต่ละหม่องอาจสิคิดบ่คือกันมีวิธีการที่บ่คือกันนะครับการจัดสรรการแบ่งต่างๆแล้วต้องครับที่เฮ็ดมาปัญหาการตายเนี่ยได้พ้อจักเที่ยบ่
<laughs> อ่า ของผมน้อยแรงครับ
เป็นจั่งใดกะอ่าที่ว่าซุมที่ตาย
คือหนึ่ง อ่า ถ้าเกิดเราให้อาหารบ่เพียงพอ อันนี้จะกินกันครับ ถ้าเกิดเราให้อาหารบ่เพียงพอจะมีการกินกัน
อ้าว
สอง ถ้าเกิดความร้อนมันร้อนจัดก็ตายคือกันครับ แล้วก็สาม ถ้าเกิดเราเก็บพวกขี้พวกหยังเขานะครับ ถ้าเกิดเราแบบว่าปล่อยให้มันสะสมในช่วงที่พายุมันเข้ามันบ่มีแดด มันจะเป็นการหมักหมมของมันครับ มันเฮ็ดให้มันตายครับ แต่ถ้าเกิดแดดจั่งซี้บ่เป็นหยัง เพราะว่าพวกขี้พวกหยังมัน มัน อ่า แห้ง แล้วพอเราเฮ็ดโรงเปิดนี่ครับ มันระบายพวกกลิ่นพวกหยังมันออกนี่ครับ มัน
ต้องคิดว่าอ่าอันนี้ผมได้ยินบางฟาร์มเพิ่นว่าคันฝนตกคันแม่นถูกฝนแล้วเพิ่นสิตาย
ก็คือเป็นความโชคดีของผมอยู่ที่ว่าศึกษา อ่า เริ่มศึกษามา เริ่มเรียนรู้มาคือบ่เจอที่มันตายครับ นี่ล่ะก็จะนะ น่าจะได้ศึกษาพวกโรงนี้โรงข้างหน้าข้างข้างต่อ ว่ามันจะตายคือของที่เพิ่นเจอกันบ่ครับ
โอ้เฮ็ดดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาที่แรกจนเอ้าไม่เห็นนะครับเบิ่งเนี่ย โอ้เพิ่นเฮ็ดเข้าท่าของเพิ่นแฮงเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอ้อมๆจักหน่อยนะครับอาจสิเป็นหลายๆมุมพุ่นน่ะน้ำนะครับเป็นคลองน้ำพุ่นเด้คันแม่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมเดี๋ยวสิว่าคลองใส่ไก่พุ่นเด้นี่แหม
<laughs>
คอกนี่อ่ามณฑลขนาดเท่าใดครับเนี่ยคอกเนี่ยกว้างยาวจังได
อ่าอันนี้ สองเมตรแปดสิบคูณ อ่า สามเมตรห้าสิบครับ สูง สองเมตรครับอันนี้
ต้องลงจักขีด
อันนี้ผมลง สามขีดครับ
สามขีด
ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ครับ
เอ้าแม่นบ่
แม่นครับ ปกติคอกนี่น้อง ต้อง ต้อง ห้าถึงเจ็ดขีดครับ โลงนี่
ทั้งๆที่ว่าบ่มีการตายเลย
ครับผม อันนี้ถือว่ามันบางอยู่ครับ พอมันใหญ่มาแล้วถือว่าบาง ถ้าเป็นโลง อ่า ถ้าเกิดแบบว่าเราใส่จัก ห้าถึงเจ็ดขีดนี่ก็คือแทบจะบ่เห็นพื้นเลยครับ ช่วงที่มันออกปีกนะครับ
วางไข่แล้วจับคู่แล้ว
วาง ครับผม
อันนี้เป็นไข่รอบแรกวันเถอะ
แม่นครับ
เฮาคิดว่าจังใดบัดนี้เฮาคิดว่าสิเก็บไว้ขยายหรือว่าเฮาสิขาย
อันนี้ อันนี้ผม ผมไข่เนี่ย ผม ผมน่าจะเก็บไว้ขยายของผมเอง เพราะว่า
อืม
อ่า ใน ใน ในของฟาร์มนี่ก็คือมันบ่ทันได้มีไข่ที่จะเอาไว้ขยายพันธุ์เทื่อ อันนี้ก็คือของโรงนี่ก็คือจะเก็บไข่ไว้ขยายพันธุ์เองครับ
โอ้แล้วพี่น้องครับมีเรื่องเล่านิดนึงนะครับเสน้องต้องเว้าเป็นวิทยาทานกับพี่น้องหลายผู้รู้คนที่สั่งออนไลน์ต้องเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่เขาเจ้าโกงจังใดก็อันสั่งออนไลน์น่ะ
ครับผม สำหรับคนที่มักของถูก อ่า พยายามเช็กดี ๆ ครับ ผม ผมโดนมาแล้ว ขีดละ แปดร้อย แถมมุ้ง หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่ง หนึ่งผืน ผมเจอมาแล้วครับ คือไข่เราสั่งมาได้แค่ ศูนย์จุดสาม กรัมครับ
เฉพาะไข่ ศูนย์จุดสาม
แม่นครับ มันก็คือ ด้วยความสงสัยก็คือว่า เฮ้ย มันคือน้อยแท้อยู่ในกล่องเราก็เลยเอาออกมาชั่งกิโลเบิ่ง มันได้แค่ ศูนย์จุดสาม แล้วไข่ที่เอามาคือมันบ่ได้เป็นไข่ที่แข็งแรงครับ มันเป็นไข่ที่มันฝ่อ มันฝ่อแหน่ มันเป็นไข่เก่าแหน่ครับที่เจอ
เอ่อ
แต่ว่าส่งจริง เก็บเงินปลายทางคือกันครับ
เฮาคิดว่าสิเป็นที่ซุมหมู่นี้สิไปหาซื้อมาแล้วมาลงเฟซมาลงอันนี้ขาย
แม่นครับ
โดยเจ้าของบ่มีอันฟาร์มมีหยัง
แม่นครับ น่าจะไปหาเอารูป ไปหาก๊อบรูปจากฟาร์มหลายหลายฟาร์มมา มาตัดต่อ มาตัดหยังจั่งซี้ครับ แล้วก็มาเฮ็ด เปิดเป็นเพจเจ้าของ แต่ในคอมเมนต์นี่ก็คือสงสัย ก็คือในคอมเมนต์ก็คือเรา อ่า กดเข้าไปอ่านคอมเมนต์นั่นก็คือบ่สามารถที่จะอ่านได้
โอ้เขาเจ้าก็มีวิธี
<chuckles> แม่นครับ มีวิธี มีวิธีของเขา
นะครับปิดกั้นการมองเห็นคอมเมนต์
ก็คือมันเป็นช่วงแบบฉาบฉวยของมิจฉาชีพอะครับ ที่จะหากินนำพวกนี้
แล้วก็ มาถือกับจังหวะเฮาก็อยากเลี้ยงล่ะไปตอนนั้น
แม่นครับ ช่วงนั้นก็คือแบบว่า เอ้า ต้องฟ้าวแบบว่า เฮ้ย ช่วงนี้กระแสมันมาแรงอยู่ เราต้องฟ้าวเอาไข่มา มาศึกษา มาเฮ็ดปุ๊บ พอเอามาก็คือ อ่า เจอแจ็กพอตไปเลย <laughs>
โอ้ เอาจังใดพี่น้องเฮา
หลายๆคนก็น่าจะเจอคือผมอยู่ <laughs>
ระวังนะครับจังใดก็ระวัง
ระระวังระวังครับของของถูกบ่มีดอก
แต่ว่าต่อไปนี่คันแม่นว่าหลังจากหุ่นนี่ไปแล้วนะครับอีกจักเดือนสองเดือนนี่น้องตองอาจน่าจะมีอ่าสินค้าไว้บริการพี่น้องคือกัน
ครับผมอ่าตอน
เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าคอกที่มีปัญหาเรื่องที่ว่าเขาเจ้ามาฉีดยาเนาะ
ครับผม
มันสิเป็นจังไดปะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคอกคุณกันเอาคอกนี่เป็นจังไดคือยังมีรังไข่หลายแท้
<laughs> อันนี้มันชุดแรกเอามาอ่าช่วงกำลังเอามาอบไข่อยู่มันพอมันจะถึงกำหนดแล้วมันมีสวนข้างๆเพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้าครับไข่มันก็เลยฝ่อไข่มันก็เลยก็เลยบ่แตกบ่ฟักโตให้ครับ
โอ้
นี่ครับ
อันนี้เพิ่นฟ้อบ่เพิ่นเป็นลักษณะนี้
แม่นครับ ฝ่อเน่าเบิดครับพวกนี้ก็คือเราหักออกก็คือบ่มีแล้วครับจะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้
อันนี้คือไข่ฝ่อ
เบิ่งเนี่ยครับพี่น้องครับ
พวกนี้ก็คือบ่ออกแล้วครับ <laughs> มันเลยกำหนดมันมาโดนแล้วเป็นสิบกว่ามื้อแล้วครับอันนี้ก็คือต้องต้องถิ้มอย่างเดียวครับ
โอ้โอ้บักหลายเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> สามขีดนะครับสามขีดก็คือเสียเบิดเลยครับ
เอาจังซี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็บ่ได้อยู่ไกลกันนะฮะอันนี้เป็นข้ออ่าควรระวังนะครับผมเฮาก็บ่ได้โทษว่าไผผิดไผถูกละแต่ว่า
มัน
เพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นเฮาก็เฮ็ดงานเฮาเนาะ
แม่นครับ มันโทษเพิ่นบ่ได้ <laughs>
โทษกันบ่ได้เพราะว่าต่างคนต่างบ่รู้ทางกันนี่ครับสวนอยู่ข้างนอกนี่แม่นบ่
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับใกล้ๆเห็นบ่ห้อยหญ้าบ้านเฮาก็มีกำแพงก็แค่นี้
ครับผม
อาจสิเป็นเศษเสี้ยวแค่นั้นที่มันปลิวมา
มันมันเป็นช่วงละอองที่ลมมันพัดมาทางนี้พอดีครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเป็นผลกระทบหนึ่งที่ต้องระวังนะครับในเรื่องของยาฆ่าหญ้าแล้วก็พื้นที่ที่เฮ็ดสวนอยู่ใกล้ๆก็ต้องบอกกันเนาะต้องเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นก็เพิ่นก็บ่รู้คือว่าล่ะ
<laughs> เพิ่นก็บ่รู้แหล้วครับเราก็โทษเพิ่นบ่ได้ดอกแต่ว่ามัน
ไข่กับฟอคอกนี่เป็นตั๊กแตนข้อไล่ที่เอามาไว้ก็ตายหมดแม่นบ่
ครับผม
โอ
กำลัง้จะได้พันธุ์กำลังจะเก็บไข่เลยครับตายเบิดเลย
นายนายนายพี่น้องเอ้ยด้วยความรู้เท่าบ่ถึงการนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งอาจสิเป็นช่วงหน้าฝนนี่อาจสิมีอสมเขาเจ้ามาพ่นหมอกควัน
<laughs> คือ อันนี้ อันนี้ต้องระวังครับอันนี้ต้องระวังอันนี้คือบ่ได้เลยครับถ้าเกิดบ้านใดเลี้ยงนี่ต้องติดป้ายเลยห้ามพวกพ่นเกี่ยวกับพวกยากันยุงครับ
เราต้องระวังเอาเนาะ
แม่นครับ
ก็อย่างหนึ่งก็ฟังแยงหูฟังหัวกระจายข่าวนำเนี่ย
แม่น <laughs> ทางดีๆติดป้ายหน้าบ้านเลยครับ
<laughs>
<laughs> บ้านหลังนี้ผ่านผ่านก่อน <laughs>
เอ่อตอนนี้เพิ่นก็สิบ่ทันได้รู้แต่ต่อไปนะครับประสบการณ์เหล่านี้เพิ่นก็สิเว้าสู่กันไปนะครับในส่วนของหน่วยงานราชการที่เพิ่นดูแลอยู่เพิ่นก็สิเบิ่งล่ะแม่ว่าหม้องใดมันสมควรสิเฮ็ดบ่เฮ็ด
ครับผม
นะฮะเฮาก็สิบางฟาร์มก็ว่าโอ้ยอย่าฟ้าวพ่นต่อสิตัดเอาดอกหญ้าข้างบ้านไว้มันรกว่าซั่นนะ
<laughs> แม่นแม่นครับ <laughs>
นะครับ น้องตองครับเดี๋ยวมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากกับพี่น้องเนี่ยตั๊กแตนมันเป็นตาไปได้บ่มันเป็นตาเป็นอาชีพได้บ่เป็นตาเลี้ยงบ่เอา
อืม อ่าก็มันก็คือว่าล่ะครับมันเป็นของกินเนาะผมมองว่ามันเป็นของกินบ้านเรา ก็คือเราเลี้ยงเนี่ย เราบ่ได้เลี้ยงแบบว่าใส่หัวอาหารครับ เราเลี้ยงเป็นแบบว่าให้หญ้าธรรมชาติกิน การที่เรามากินเนี่ยคือเหมือนเราไปจับ ไปจับมาหรือไปไต่มาจากธรรมชาติเราล่ะครับ อ่า การตลาดก็คือมองว่าถ้าเกิดเราไข่ขายบ่ได้ เราก็ขายตัวก็ได้ครับ เราเนี่ย
เฮาก็กินเองได้อยู่ตัวก็ได้
คือ เราก็กินเองได้ครับ <chuckles> เป็นกับกงกับแกล้มนี่ล่ะครับ ก็คือ
โอ้กับข้าวก็บ่ขี้ร้ายเด้ตอง
แม่นแม่นแม่นครับ ก็คือมัน มันก็ได้ ได้เทิงกับข้าวได้เทิงกับแกล้มล่ะครับ อ่า สำหรับที่ผู้ใดอยากจะลองเลี้ยงหรือ หรือลองศึกษาเบิ่งก็ลองได้ครับ อันนี้ก็คือบ่ได้เลี้ยง บ่แม่นว่าเลี้ยงง่ายหรือบ่ได้เลี้ยงยากครับ
ปกติก็กินแต่หญ้าเท่านั้น
ครับผม บ่ได้
เฮาได้ปลูกหญ้าบ่
ปลูกครับผม นี่ก็คือผมต้องปลูกไว้
หญ้าเป็นหญ้าหญ้า
อ่า เป็นเนเปียครับ เป็นเนเปีย เป็นหญ้าหวาน แต่ละอย่างก็คือสารอาหารจะบ่คือกัน
อ๋อ
ครับผม มันจะมี มันจะมีสาร ถ้า ถ้าเป็นช่วงตัวน้อยเรากินใบตองได้ครับ จากใบตองนี่ก็คือสามารถกินไปถึงแทบจะยี่สิบมื้อก็ได้ครับ อันนี้ก็คือผมบ่รู้ว่าฟาร์มอื่นเพิ่นเป็นจั่งใด แต่ว่าผม ของผมจะให้กินเท่านี้ จะให้สลับกิน แต่ช่วงน้อยน้อยผมจะให้กินแค่ใบตองพอ
ใบตองกล้วยนี่แม่นบ่
แม่นครับ ใบตองกล้วยต้องเป็นใบตองกล้วยน้ำว้าหรือใบตองกล้วยป่านี่คือผมทดลองก็คือกินได้ครับ ถ้าเป็นใบตองแนวอื่นก็คือมันบ่กินครับ <chuckles>
โอ้ตัวน้อยนี่เพิ่นสิกินใบตองกล้วย
แม่นครับ กินใบตองกล้วย กินหญ้าก็กินอยู่ครับ แต่ว่าใบตองกล้วยนี่จะกินดีกว่า
โอ้เบิ่งนะครับพี่น้องครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งมาเบิ่งแต่ละฟาร์มแต่ละหม่องกับปัญหาระบบการบริหารจัดการก็อาจสิบ่คือกัน
บ่คือกันครับ ปัญหาแต่ละฟาร์มอาจจะเจอบ่คือกัน ตรงนี้ก็คือ
กาเจียพี่น้องผ่านไปผ่านมาตองครับบอกพิกัดฟาร์มเฮาเนี่ยอยู่หม่องไหนก่อนเนี่ย
อันนี้อยู่บ้านโคกลาดครับผม บ้านโคกลาด ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองเรานี่ครับ เป็นฟาร์มใหม่เพิ่งหัดเลี้ยงครับ
อยู่ติดถนนแต่ว่าอีก สองสาม เดือนนี่เก่าแล้วมีผลิตภัณฑ์แล้วเด้ช่วงนั้น
อีกประมาณสามสิบมื้อ สามโรงครับ สาม สามโรงน่าจะได้ออกครับ
ประมาณนั้นเอาเอาจังซี่ข้าจะพี่น้องสนจิตสนใจอยากสอบถามต้องถึงระยะอีกจักสองเดือนน่าจะมีใครให้กับพี่น้องแล้วเพราะแต่ว่าช่วงนี้เขาขอเก็บก่อน
ครับผม ครับผม ช่วงนี้ก็คือเก็บไข่เป็น อ่า อ่า เก็บไว้เป็นเพาะพันธุ์ของเจ้าของก่อนครับ ยังบ่ทันได้ปล่อย
นะครับ
<laughs> ยังบ่ทันได้ อ่า อ่า ให้ผู้อื่นครับ
คันมีปัญหาอยากสอบถามอยากได้ไข่อยากได้ตัวจังสิต้องฝากเบอร์โทรจักหน่อยเนี่ย
ครับผม เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดแปดสี่ สี่หกสองเจ็ด ครับ
นะครับจังใดก็จังค่อยสอบถามกันเบิ่ง
ครับผม
อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสอบถามถึงปัญหานะครับพี่น้องครับ
เผื่ออยากมีรายได้เสริมหรือ อ่า มี อ่า เลี้ยงไว้กินไว้หยังก็โทรมาสอบถามได้ครับ
ครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าพี่น้องคงจะได้แนวทางในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่านำมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับคลิปนี้ต้องขอบคุณน้องตองนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่น้องตองขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ ครับ